นะครับตอนเพลก็เลี้ยงภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์นะครับ เลี้ยงภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์หลังจากนั้นก็มาติกานะครับเวลาบ่ายสองโมงประมาณนี้ประมาณนะครับหลังจากนั้นสี่โมงเย็นก็ ทำภารกิจนะครับประชุมเพลิงนะครับสี่โมงเย็นสิบหกมันเป็นบนสวนนอนะครับเพราะฉะนั้น ขอเรียนเชิญนะครับท่านที่ไม่ติดภารกิจ ใดๆนะครับก็มาร่วมประชุมเพลิงของน้องแก้มนะครับ โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ ครับแขกผู้มีเกียรติครับเชิญ ที่ยังไม่ได้รดน้ำเชิญนะฮะที่อยู่ข้างในเนี่ยครับเชิญเลยครับเชิญเชิญเชิญได้เลยครับนักเรียนคาดว่าจะใกล้หมดแล้วนะครับ รดน้ำใกล้หมดแล้วก็ขอเชิญนะครับแขกผู้มีเกียรติครับที่มานะครับขอเชิญครับ